มาครับเราจะไปหาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไวเบเนียมนะครับแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยไวเบเนียมจ๋านะครับหาแป๊บโอเคน่าจะอยู่ลึกเหมือนกันนะผมอ่าประเทศนี้มันไม่มีแร่แกมมาใช่ปะน่าจะไม่มีครับผมโอเคเราจะเราจะไปหาไวเบเนียมกันดีกว่าครับโอเคปึ๊บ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 ลงไปอย่างมากมายเลยครับผม <laughs> ลงไปลึกๆเลยครับเพราะว่าเราจะบินเพราะว่ายังไงตอนกลับเราก็บินขึ้นมาได้อยู่แล้วครับโอเคป๊าบป๊าบเอ้ยนี่มันเหล็กพาดไม่ได้นะครับโอเคปึ๊บปึ๊บขุดมาขุดมานะครับอ่าแถวนี้มีโอเคน่าจะยังไม่มีครับน่าจะยังต้องลงไปด้วยกว่านี้ครับถ้าจะเอาแร่ไวเบเนียมนะผมถามว่าทำไมต้องการแร่ไวเบเนียมครับผมจะเอาไปแลกของกับสแตนลีย์ครับเพื่อที่ผมจะมาทำชุดชุดทอนั่นเองนะครับผมชุดชุดทอเทพเจ้าสายฟ้าครับโอเคปึ๊บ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 ส่วนชุดอ่าเดดพูลครับตอนนี้ผมสามารถทำได้แล้วครับจริงๆผมทำไปแล้วครับผมแต่ว่าอ่าบอกว่าว่า <laughs> บอกว่าจะทำไว้สัก part หนึ่งนะครับโอเคปึ๊บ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 แถวนี้มีอะไรไหมหนอว้าวนั่นไงเจอแล้วครับผมโอ้โหลงมาตั้งไกลในที่สุดก็ถึงสักทีนะครับปักทอดแป๊บเดี๋ยวกูนเกิดครับโอเคก็มีน้องๆบอกว่าให้เอา mod กูนออกเหมือนกันครับแต่ว่าผมไม่อยากเอาไม่อยากเอาเอาออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็น bug ด้วยนะครับผม <laughs> คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับถ้าใครได้ติดตามอ่าซีรีส์นี้ตั้งแต่อ่าคลิปแรกๆเลยครับจะทราบนะครับผมว่าอ่า map ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยนั่นแหละครับจะทราบว่า map ของผมมันจะไม่เหมือนเดิมครับคืออ่าตอนที่หนึ่งครับผม map ผมมันจะเป็นอ่าคนละ map กับตอนที่สองนะครับก็คือที่ผมเปลี่ยน map มาเนี่ยเพราะว่า map เกิดอาการ bug นะครับเพราะว่าผมไปลบ mod บาง mod ออกนะครับ โอเคครับผมแล้วพออ่าผมลบ mod บาง mod ออกนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการอ่า map bug นั่นเองนะครับผมพอ map bug ปุ๊บก็เลยไม่แบบ <laughs> ก็เลยแบบไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับผมก็เลยต้องทำใจนะครับเลยเป็นแบบมานั่นเองครับผมผมเลยยังไม่อยากลบ mod กูนออกนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอาการ <laughs> map bug อีกนะผมผมผมค่อนข้างที่จะเสียดาย map นะครับแต่ถามว่าผมได้ backup ไปไหมตอนเล่นอยู่ตอนนี้ผมก็ backup ไปอยู่นะครับผม <laughs> เฮ้ยแล้วนี่มันแร่อะไรวะเนี่ยโอ้โหสวยๆนะครับดูดิอ่าจะเป็นแร่ไทเทเนียมนะผมถ้าผมจะไม่ผิดจะเอาไปทำพวกชุดฮีโร่ได้นะครับเราจะมาลองดูกันดีกว่าครับว่าเรามาขุดเหมืองครั้งนี้เนี่ยนะครับ <laughs> ไหนๆผมก็มาที่ประเทศนี้แล้วครับเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามาทั้งทีนี้เราจะได้แลกกลับไปสักเท่าไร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 นะครับผม <laughs> อยากรู้เหลือเกินเนี่ยแลกเราจะได้กลับไปสักเท่าไหร่ครับผมโอเคเดี๋ยว part นี้เราอาจจะต้องมาลงเหมืองกันยาวๆเลยนะครับแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยโอเคขุดไปครับปั๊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 บนะครับอ่ามีตรงไหนอีกไหมเนี่ยโอ้โหนี่มัน อยู่กับอยู่กันเป็นหมู่คณะเลยครับผมได้มาหกชิ้นแล้วครับต้องใช้กี่ชิ้นวันในการแลกชุดน่าจะต้องใช้น่าจะต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันครับผมโอเคผมเอาเป็นว่าผมจะขุดไปแบบเยอะๆเลยแล้วกันครับโอเคขุดทั้งทีนี่ขุดให้หมดเลยแล้วกันนะผมอ่ะแล้วก็เราก็อย่าลืมปักทอสครับเพื่ออ่ากันความตายนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ <laughs> กันความตายนะครับโอเคขุดไปครับป้าบป้าบป้าบนะครับผมโอเคชืบชืบชืบอ่ะ <laughs> ช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่าเราจะมาหาของกันนะครับพอดีตอนนี้ก็อ่าเปิดเทอมแล้วนะครับผมไม่มีเวลาว่างมาอัดแบบ ไม่เวลา <laughs> ผมไม่มีเวลาว่างมาเล่นนอกรอบแล้วครับก็ต้องถ้ามีเวลาเล่นผมก็ต้องมาอัดให้เยอะที่สุดนะครับผมก็ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเท่าเดิมแล้วครับคือปกติเนี่ยผมจะลงคลิปประมาณอ่าสองวันต่อไม่ใช่สิลงคลิปอ่าสองคลิปต่อหนึ่งวันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นี่ผมอาจจะลงประมาณสองวันต่อหนึ่งคลิปแล้วครับก็คือผมจะอ่าลงเว้นวันไปนะครับเพราะว่าผมเปิดเทอมแล้วเนาะก็สัปดาห์หนึ่งอาจจะมีคลิปให้ดูกันประมาณสักสี่คลิปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถทำอ่าแบบคลิปเยอะๆได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเปิดเทอมแล้วเนาะก็ต้อง <laughs> เป็นเด็กดีกันนิดนึงนะครับโอเคก็ขุดไปครับระหว่างนี้ก็นั่งอ่าฟังผมบ่นๆไปครับผมโอเคปึ๊บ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 นะครับซึ่งถามว่าอ่าซีรีส์นี้ผมจะจบตอนไหนครับผมตั้ง <laughs> ตั้งจุดจบไปแล้วครับว่าเราจะจบกันตอนไหนครับผมอาจจะจบประมาณปลายเดือนนะปลายเดือนพฤศจิกายนนะผมประมาณนั้นครับผมก็อาจจะจบยากอยู่นะครับผมก็อาจจะมีสักประมาณสามสิบ part นะครับอาจจะเวอร์กันไปนะครับประมาณประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ part ได้แหละครับก็ไม่เยอะไม่น้อยเนาะสำหรับซีรีส์นี้ครับก็นะครับมีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะผมแล้วเนี่ยมันแร่อะไรวะเนี่ยเป็น black iron นะผมโอเคทำไมมัน <laughs> รู้สึกของเต็มตัวเร็วเหลือเกินนะผมมานั่งขุดแบบ ขุดไปขุดไปบ่นไปครับช่วงนี้นะครับผมโอเคปึ๊บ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 นะครับอ่าแล้วก็ถามว่าถ้าซีรีส์จบไปครับจะมีซีรีส์อะไรมาไหมครับก็จะมีครับผมผมยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับจริงๆผมคิดซีรีส์ทำไปแล้วครับผมแต่ว่าไม่รู้จะทำเลยเลยหรือเปล่าครับโอเค <laughs> นะครับก็ถ้าใครมีซีรีส์อะไรแนะนำมาเพิ่มก็แนะนำมาหน่อยก็ได้ครับผมแต่ผมจะพิจารณาดูครับแต่ไม่เอาพวกไม่เอาพวกแบบซ้ำๆนะเออนะครับแบบ mod ไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ครับคือ mod ไดโนเสาร์ผมก็อยากทำนะครับแต่ว่ามันมันยังไงอะคือ <laughs> คือมันเป็นอ่า คือแบบอ่า mod ไดโนเสาร์ผมมันไม่มีตัวอะไรเกิดเลยนะครับไม่ไม่ใช่ไม่มีตัวอะไรเกิดเออถูกแล้วครับผมคือแบบมันไม่มีไดโนเสาร์เกิดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับผมผมเลยอ่าไม่ทำจะดีกว่านะครับ mod อ่าจูราสสิคครับผมจริงๆผมก็เคยทำไปแล้วครับ mod จูราสสิคครับครับเป็น mod แรกเลยนะที่ผมทำซีรีส์ครับผมแต่ใครติดตามผมตั้งแต่อ่าคลิปแรกนี่น่าจะรู้ครับ <laughs> ใครจะใครจะดูวะเนี่ยโอ้ยนะครับผมโอเคช่างเถิดนะครับแหมเหมือนคลิปนี้มาทำมาฟังผมบ่นเลยเนาะเออนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้สาระไปนิดนึงครับว่าอ่าช่วงนี้มันก็เปิดเทอมแล้วนะครับก็ไม่ไม่มีเวลาเอ้ยไม่มันเจอเหมืองสุดเจ๋งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปักปักทอดแป๊บโอ้โหลาวาด้วยเว้ยนะครับกำโอ้โหเจอเหมืองทีนี่แบบเกมหลุดแล้วผมโอเคช่างมันแล้วกันครับอ่าเอ้ยเดี๋ยวมันมีเหล็กโอ้ยเหล็กไม่เอาแล้วครับ เหล็กไม่ต้องการแล้วครับผมโอเคมันรู้กันดีกว่าครับต้องการเอ๊ะไอ้แร่ แร่ลิมอนไทนี่ผมว่าเราไม่เอากันดีกว่าครับผมไปหาแต่พวกไวเบเนียมดีกว่าครับผมโยไวเบเนียมนะครับโอเคอ่ะเฮ้ยโอ้โหผมได้มาสามสิบสองชิ้นสามสิบสองชิ้นแล้วแล้วแล้วเหลือวะเนี่ย นะครับก็เยอะเยอะเหมือนกันนะผมเยอะพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับโอเคอ่าแถวนี้เอ้ยทำไมทำไมมันมีแสงสว่างวะเออเอาเป็นลาวานั่นเองครับผมโอเคครับทำไมลาวา แล้วอุ้ยอุ้ยมันมันมันทองนะครับทองไม่ต้องการนะครับผมโอเคมาขอไวเบเนียมเยอะๆนะครับผมตอนนี้ครับต้องการแต่ไว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โอ้ กูว่าแล้ว เฮ้ยโอเคผมขอ teleport ไปด้วยกันครับในการอ่านี่ครับผม โอเคขี้เกียจขี้เกียจเดินไปนะครับอ่ะ เฮ้ยโอเคเอาใหม่ครับถืออันนี้ไว้ครับติดตัวแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปักทออย่างรถ เอาครับเอาวะเราเราจะมาลองอยู่กันครับมากูนตัดสินกันเถอะมึงกับกูเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักปักปักเอาเดี๋ยวไปปาระเบิดเด็ก เออนะครับเมื่อกี้ที่คลิก เมื่อกี้ได้กดผิดไปปา Joker grenade อีกนะครับผมโอเคครับเราจะมาดูอ่าเดี๋ยวนะทำไมมันกระตุกกระตุกวะเนี่ย โอเคครับเราจะเอ็กเรย์แป๊บโดยการหาอ่านี่ไงไวเบเนียมครับผมโอ้โหเมื่อกี้นะครับลืมปักคอร์ดไปเลยครับโดนกูแดกซะงั้นครับผมโอเคหวัดดีเพื่อนนะครับไวเบเนียมขุดแป๊บอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระตุกจังวะโอเคขุดแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะ ชื่อ โอเคผม โอเคผมอยู่ๆมันก็กระตุกครับไม่รู้เป็นอะไรครับผมเอาเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับเราจะมาดูเมื่อกี้ผมเห็นเห็นไอ้ไอ้น้องเขียวๆครับอยู่ตรงนู้น <laughs> นี่ไงครับน้องเขียวโอ้โหมันมี creeper ครับผมไม่น่าเชื่อครับโอเคนี่ลงไปผมจะตายผมจะตายไหมเนี่ยวันนี้ไม่น่าตายครับปักทอสก็ไม่ตายแล้วโอ้โหแล้วชุดชุด ชุดซูเปอร์แมนเราครับลดไปโคตรเยอะเลยนะครับเนื่องจากโดนกูน อ่ารับประทานไปนะครับผมโอเคครับรู้สึกว่าแถวนี้มันจะกระตุกไม่รู้เป็นไรครับช่างมันแล้วกันครับเราจะหาแร่ไวเบเนียมต่อไปแล้วกันเนาะโอเคปึ๊บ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 ปักทอไปครับเพื่อความแสงสว่างนะครับแสงสว่างนั่นไงเจอแล้วโอ้โหไปไปครับขุดไปครับผมขุดไปต่อเรื่อยๆเลยครับแต่ทำไมตรงนี้มันเป็นทำไมตรงนี้มันเป็นเหมืองวะเนี่ยโอเค นะครับเอ้ยมันแร่ไวเบเนียมไม่เอาดีกว่านะครับขี้เกียจขี้เกียจหาในเมืองครับผมว่าหาในเมืองมันช้ากว่าหานอกเมืองนะไม่ใช่สิผมว่าผมมาขุดอย่างเงี้ยมันดีกว่าเพราะว่าผมมี mod เอ็กเรย์ด้วยนะครับผมโอเคขุดไปครับโอ้โหยังไงเจออย่างเยอะเลยเว้ยรู้สึกโชคดีนะครับอ่ะชืบชืบเอาไปเยอะๆเลยผมเอาไปสักกองนึงกว่าครับแล้วค่อยกลับบ้านนะครับผมขอขอสักกองนึงแล้วกันเนาะโอเคปึ๊บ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 อ่านั่นมัน lapis เอ้ยแร่อะไรวะนั่นอู้สีสวยดีลองไปดูหน่อยแล้วกันนะผมมันคือแร่อะไรครับอ่าชึบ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 ปักไปนะครับโอเคทำไมผมไม่เอาชุด Green Lantern มาวะเออ นะครับถ้าผมเอาชุด Green Lantern มานี่ผมจะได้ <laughs> ผมจะได้จะได้อ่าปักไม่ใช่สิผมจะได้ทำที่ขุดฟรีด้วยครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บอ่าอยู่ที่มันคือแร่อะไร อ๋อเป็นไออ่าพาราเดียมครับผมเอาไว้ทำอ่าชุด Iron Man Mark ทู พวกนี้ครับผมไปดูมาแล้วครับไอ้ไอ้ตรงนี้ครับโอเคเอาเอาเอามาหน่อยด้วยกันครับเพราะว่ามีน้องๆอยากอยากให้ทำชุด Mark ทู อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำ Mark ทู ให้ด้วยแล้วกันครับ <laughs> แต่ไม่สัญญานะผมว่าจะว่าจะอ่าจะทำเร็วๆนี้ครับผมจะจะทำในอีกอีกนานเลยแหละนะครับผมเพราะว่าก็มีอีกหลายชุดที่ผมอยากทำด้วยนะครับแล้วก็มีอีกอีกหลายตัวร้ายที่ผมอยากสู้ด้วยนะครับตอนนี้ผมสู้ไปสองตัวร้ายแล้วครับก็เหลืออีกประมาณประมาณกี่ตัววะประมาณ สามสี่ ตัวนะครับผมโอเคก็ <laughs> อาจจะจบสัก part ยี่สิบไปเลยครับเมื่อกี้บอกจบ part สามสิบไปนะครับผมโอเคนะครับรู้สึกว่า part นี้ รู้สึกว่า part นี้ที่ผมมาบ่นกันยาวๆเลยนะครับก็ช่างเถอะครับผมมา part นี้ part นี้ผมก็อ่าเล่นไปบ่นไปนะครับบ่นบ่นไปนะครับผมโอเคจริงๆผมก็เสียดายครับที่แบบไม่ไม่ได้อัพคลิปแล้วครับอาจจะอัพน้อยลงนะครับเพราะว่ามันเปิดเทอมแล้วนะครับผมโอเคพูดซ้ำอีกแล้วครับอ่าช่างมันแล้วกันเนาะเฮ้ยไทเทเนียมขุดมาขุดมานะครับแล้วก็ black iron นะครับรู้สึกว่าแร่นี่เยอะโคตรๆเลยนะครับขุดมาเยอะๆเลยครับผมยิ่งเยอะยิ่งดีไงเออนะพวกแร่เนี่ยนะครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ็กเรย์ต่อเอ็กเรย์ต่ออู้เนี่ยมันเป็นหมู่คณะอย่างนี้มันพลาดไม่ได้ครับผมโอเคปึ๊บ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  ผมว่านะ <laughs> ผมว่านะถ้าผมไปขุดเหมืองไอ้เหมืองของโลกเมื่อกี้นี่ผมน่าจะได้กับ <laughs> จริงๆผมน่าจะได้อ่าได้ได้ชุดแกมมานะเออเดี๋ยวค่อยค่อยไปดูแล้วกันเนาะโอเค part นี้ part นี้ผมอยากขุดเหมืองยาวๆเลยครับผมจะขุดจนกว่าทอสผมจะหมดครับซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้หมดแล้วครับผมถามว่าทำไมถึงต้องจนกว่าทอสหมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกุนเกิดนะครับผม <laughs> กุนเกิดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้จริงๆครับมันเก่งเกินนะครับโอเคแหม่ปุ๊บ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 เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วเอามาเอามานะครับผมยิ่งเยอะยิ่งดีครับช่วงนี้นะครับ <coughs> โอเคครับผมเกมมัน <laughs> เกมมันหลุดเกมมันหลุดอีกแล้วครับโอ้โหขออภัยนะครับมาเข้ามากูก็กระตุกเลยนะครับโอเคขออภัยด้วยนะครับอ่าแป๊บนึงนะครับผม โอเคกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปไปเช็คไมค์มานะว่าเปิดไมค์ไว้หรือเปล่าครับโอเคเรามาคุยกันต่อดีกว่าครับผมโอ้โห เกมนี่หลุดอย่างบ่อยเลยครับโอเคตอนนี้ผมมีแกนแล้ววะห้าสิบห้าเหรอผมเอาไปสักชุดหนึ่งก็ก็น่าจะดูดีอยู่เหมือนกันครับน่าจะอ่าใกล้ได้แล้วครับชุดหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าชุดหนึ่งก็น่าเราน่าจะได้แล้วครับชุดทอนะโอเค เดี๋ยวนะปักปักทอก่อนนะครับรู้สึกอ่าโอเคครับมีอยู่ใกล้ๆนี่ครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับมา <laughs> รู้สึกว่า part นี้อัดยาวเหลือเกินครับผมโอเคไม่แน่ผมอาจจะตัดไปสอง part ก็ได้ครับพอดีอัดยาวนะครับผมอ่ะปึ๊บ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 ไปเลยปิกาจูทุยนะครับโอเคเปิดมามาครับตรงนี้ครับโอเค <laughs> เล็งให้ดีๆผมจะกูนเกินครับงอขุดไปครับป้าบป้าบเฮ้ยสวัสดีเพื่อนอือหือนะครับแร่นี่อย่างเยอะนะครับไวเบเนียมนะครับผมโอเคถ้าเป็นตามการ์ตูนนี่มันแร่ที่แข็งแข็งกว่าเพชรอีกนะครับโอเคปึ๊บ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 อ่ามีตรงไหนต่อนะผมเอ้ยเอ้ยมันครบชุดหนึ่งแล้วนี่ว่าโอเคกลับกลับเลยไหมเออกลับเลยก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวขุดยาวกันไปครับผมโอเคขอกลับเลยแล้วกันครับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าเดี๋ยวนะมันไกล <laughs> มันไกลโลกจากประเทศทางกลับไปเนี่ยเอ้ยนี่มัน black iron นะผมพลาดไม่ได้ครับเอ้ยมีไทเทเนียมด้วยขุดมา ขุดมาครับไทเทเนียมก็จะเป็นครับในการทำชุดทองหรือเปล่าวะผมดูผิดป่าวะ จำไม่ได้เหมือนกันนะผมจะจำได้ว่าต้องใช้แร่ไทเทเนียมแน่นอนครับโอเคมาครับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงไหนวะเนี่ยทางขึ้นกำหาจะขึ้นไม่เจอขุดไปเลยแล้วกันนะผม <laughs> เพื่อเพื่อจะเจอกับอ่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแร่ต่างๆด้วยนะครับโอเค ขุดต่อไปด้านหน้าเลยเลยแล้วกันครับเดี๋ยวมันเอ้ยเดี๋ยวผมใช้กลับเอ้ยเดี๋ยวถ้าผมใช้กลับนี่กลับได้เลยปะลองดูดีกว่าครับผมมาสามสองนั่นน่าจะกลับได้นะผมโอเคไปเลยครับกลับปั้ง โอเคผมกลับมาเลยครับ <laughs> กลับมานี่ก็ติดบั๊กเลยครับโอ้โหจะเดินมากๆเลยแป๊บนึงไอ้บ้าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเออนะครับโอเคตอนนี้ผมอยู่ตรงอ่าห่างจากบ้านกี่เมตรวะถอดชุดแป๊บมองไม่เห็นอ่าห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรครับผมโอเคไปใกล้ไม่ไกลครับสองร้อยเมตรเดี๋ยวเออนะครับโอเคเก็บไปครับมาอ่าผมจะไปแลกก่อนเลยแล้วกันครับเดี๋ยวไปหาสแตนลีย์ก่อน <laughs> สแตนลีย์เราอยู่ไหนวะเนี่ยเออนะครับเอ้ยแต่มันหมูมากมายไกลกองครับผมโอเคครับกลับบ้านไปก่อนนะครับชุดซูเปอร์แมนนี่ก็วิ่งเร็วเหลือเกินเฮ้ยมันแกะสีแดงโยโฮแกะเรานี่หว่าทำไมแกะเรามันหลุดบ่อยจังเลยเนี่ย <laughs> แกะนี่หลุดโคตรบ่อยเลยผมบัดนี้นะครับอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าไม่ทราบกันนะผมโอเคเอ่อตรงนี้นะ part หน้าผมจะทำชุดเดดพูลใช่ไหมโอเค part นี้ผมตัดขนแกะเอ้ยเดี๋ยวแบบเพิ่งไปในสแตนลีย์เพื่อนโอเคมาโอเคผมเดี๋ยวผมจะแลกแร่มาเลยกันครับแร่ที่ต้องใช้ก็คือแร่นี่แน่นอนครับนี่ครับโอเคโอ้โหต้องใช้โคตรเยอะ <laughs> แร่กันตั้งแปดก้อนโอ้โหบอสไม่น่าพอว่ะชุดมันต้องใช้เยอะเหมือนกันครับโอเคผมอาจจะต้องไปขุดนอกรอบมาครับผมโอ้โหนี่ไงมันมันจะเป็นแร่อ่า Asgard Steel ครับผมก็คือเป็นเป็นแร่นะครับแอสการ์ดนะครับผมก็เป็นแร่ของดาวของทอนั่นเองครับอ่าเอามาทำชุดทอนะครับโอเคปึ๊บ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 เก็บไปก่อนครับพวกนี้จำเป็นครับอ่ากล่องกล่องอุปกรณ์อยู่ไหนวะโอเคกล่องอุปกรณ์อยู่นี่ครับโอ้โหของเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับไทเทเนียมเผารอแล้วกันไทเทเนียมไทเทเนียมเนียมเนียมเรมอนไทเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันโอ้โหยังไม่เก็บไปยังไม่เก็บไปอีกแล้วเนี่ยนะครับโอเคเผาไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เหล็กเก็บไปเลยครับไม่ต้องใช้วันคาด้าแมปปึ๊บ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 นะครับโอเคชึบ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 นะครับอ่ะโอเคผมไปตัดขนแกะก่อนแล้วกันนะผม <laughs> ถือว่าเก็บของเก็บของแบบเก็บของไปเตรียมเตรียมทำชุดเดดพูลด้วยครับโอเคเอ่อเดี๋ยวนะชุดเกมเทิร์นตรูหายไปไหนกีเรนเทิร์นนะครับผมอยู่นี่เอามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ <laughs> ชุดไรเอ้ยชุดสุดมีประโยชน์ที่ผมใช้ในการเอ้ยเดี๋ยวไปสรุปเสิร์ฟไปนี่ครับมีน้องๆบอกว่ามันนำมาชาร์จพลังงานนะผมก็ชาร์จไม่เป็นเหมือนเดิมครับผมกดไลค์มาร่วมกันครับปล่อยไปเฮ้ยวันนี้เอาเฟรดนะครับเอาเฟรดนี่ก็ <laughs> เดินเข้าออกบ้านโคตรสบายใจเลยครับผมโอเคเดี๋ยวแกะแกะตรูไหนงอทำไมแกะเหลือสี่ตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวพออยู่หรอกครับมันไม่ต้องมันไม่น่าต้องใช้เยอะครับผมมันจะใช้แต่พวกแบบ black iron กับอ่ากับกับ black iron นั่นแหละ <laughs> นะครับโอเคปื๊บปื๊บปื๊บนะครับชึบโย่เพื่อนสวัสดีนะครับจริงๆผมน่าจะน่าจะทำไปแล้วปะวะเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวผมยังยังทำไม่ได้ดิผมยังขาดหัว Wither อยู่ครับเออนะครับคือคือจริงๆผมของครบแล้วแหละนะครับเหลือแค่หัว Wither ผมก็สามารถทำไปแล้วครับทำชุดอ่าของ เดดพูลนะครับผมโอเคเรามาทำบางอย่างที่เราทำได้ก่อนดีกว่าครับชุดเดดพูลอ่า black iron น่าจะเดี๋ยวนะ black iron ผมเผาอยู่ปะวะโอเคมันต้องใช้ black iron ครับผม black iron ตูไหน black iron ตูหายกำกำกำเลยนะครับเผาไว้ปะวะ black iron จ๋านะครับผมอยู่ไหนวะกำ กำแล้วครับผม black iron ตรูหายไปไหนโอเคอ่านี่ไงโอ้โหตาฝาดได้ไงเนี่ยเออโอเคครับผมพอพอดีครับอ่าทำกางเกงเอ้ยตอนนี้ผมทำเขาของมันได้แล้วครับของชุดเดดพูลครับผมผมจำได้แต่วิธี craft <laughs> ผมจำได้แต่วิธี craft รองเท้าครับแล้วขี้เกียจเปิดเว็บด้วยครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมจะมาทำ part หน้าแล้วกันนะครับผมโอเคชุดซูเปอร์แมนนี่ก็เก็บไปเลยครับเอ้ยได้ไปเก็บใส่กล่องอันนี้ทำไมโอ้ต้องเก็บใส่กล่องเดี๋ยวกล่องกล่องเทปทูโอเคปึ๊บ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 เอ้ยนี่บาบาตแรงครับผมโอเคอาวุธของแบทแมนครับอ่ะ <laughs> รวมกันไม่ได้แล้วนะครับ lighting โอเคโอ้โหตอนนี้ชุดฮีโร่เรานี่เดี๋ยวอะไรเนี่ยตอนนี้ชุดฮีโร่เรานี่มีเยอะแล้วนะครับผมมีแบบอ่าไอรอนแมนนะครับอ่า Professor Flash นะครับตัวร้ายนะครับผมแล้วก็ The Flash ครับผมซูเปอร์แมนครับเดี๋ยว part หน้าอ่าผมยังไงผมก็จะมาทำชุดใครวะ part หน้าทำเดดพูลนะครับผมโอเคปึ๊บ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 นะแล้วก็อ่าเดี๋ยวก่อนระหว่างรอนเผาผมทำของเตรียมเตรียม part หน้าดีกว่าครับโอเคว่างๆนะครับผมอ่าชึบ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 อ่าทำไม่นี่รอแล้วกันครับไอ้ string เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำผิดทำผิด <laughs> ผมทำเขารอแล้วกันนะผมเขาเคิร์ดเคิร์ดเขาเขาคุดคุสนะครับโอเคอ่านไง <laughs> จะอ่านไงก็ช่างมาเถอะครับอ่ะปึ๊บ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 สิบหกชิ้นเหรอพออยู่หรอกครับมันไม่ได้ใช้เยอะใช่ป่ะชุดเดดพูลเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย string เคนะครับเดี๋ยวนะอ่าแร่แมนดารินครับผมเดี๋ยวผมได้มาจาก part ที่แล้วครับมีน้องๆบอกว่ามันเอาไปทำชุดได้ครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าถ้ามันทำถ้าสมมติชุดที่ที่น้องๆอยากให้ทำมันทำง่ายเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมแล้วก็มอล็อกนี่น่าจะใช้ผสมผสมเหมือนกันครับโอเคตอนนี้แรกผมมียี่สิบสองชิ้นครับพออยู่ครับในการทำชุดเดดพูลครับผมอ่ะแล้วก็อ่าเดี๋ยวนะผมเตรียมของทำไว้เลยกัน part หน้าจะไปหาของแล้วมาทำเพิ่มนะครับโอเคต้องมีนี่แน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวนะกำ เก็บไปเก็บมาให้ลงโอเคเอาเนี่ยมาก่อนครับเอามาทำเป็นอ่าทำเป็น black iron ก่อนนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดี๋ยววางผิดไอ้บ้าเอ๋ยนะครับเก็บมาโอเคนะครับถ้าจำไม่ผิดครับผมมันต้องใช้เป็นอ่ามันต้องใช้เป็นเลดเขาป่ะวะเลดเขาอยู่ไหนวะเดี๋ยวอ่าเลดเขาไม่ก็เน nether block นะครับในการทำรองเท้าโอเค part นี้ part นี้ผมทำเขาได้ผมมาทำเขาก่อนแล้วกันครับรองเท้าน่าใช้เป็นเลดเขามากกว่านะใช่ปะอ่า รองเท้าเดดพูลครับผมโอเค part นี้ผมได้แต่ part นี้ผมทำได้แต่รองเท้าครับมาใส่ไปก่อนโอ้โหใส่ทีนี้แบบเกาะเตรียมเลยครับดูดินะครับผมดูดูคุณคุณผู้ชมสังเกตที่เกาะครับตรงตรงรูปหัวใจครับผมดูนะใส่ไปปุ๊บเกาะได้เตรียมเลยครับเป็นอะไรที่ <laughs> สุดยอดมากครับผมทำไมมัน <laughs> ดูในภาพไม่อย่างใหญ่ของจริงนี่แค่นี้เองครับผมโอ้โหเอ้ยโอ้โหมีปืนด้วยเชดเดมทำไมในรูปมันไม่มีปืนวะเนี่ยอุ้ยบ้าเอ้ยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับอ่า part นี้ครับผมว่าผมอัดมาเยอะปะวะโอ้ part นี้เขาอัดผมอัดยาวครับผมอาจจะแบ่งเป็นสอง part ก็ได้ครับผมพอดีผมรู้สึกว่าผมน่าจะอัดไปเยอะครับโอเคผมอาจจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผมพอดี รู้สึกเหมือนอัดมาเยอะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้า part ที่สิบหกป่ะเออนะครับเดี๋ยว part หน้าผมจะมาทำชุดเดดพูลให้ละกันครับแบบครบเซตเลยนะครับ part นี้ผมอาจจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผมเพราะว่าผมอัดมาเยอะนะครับโอเคไปว่าเราจะเราไปเจอกันคลิปหน้ากันนะผมบ๊ายบายครับโอเคเดี๋ยวก่อนไปขอตบซอมบี้เล่นเอีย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 ตีแทบไม่เข้าเลยบัตเตอร์แรงอ่ะ <laughs> การมันปาไม่ได้เหรอวะน่าจะต้องมีชุดชุดของอ่าชุดของแบ็กแมนก่อนนะผมโอเคไปว่าเราไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าผมบ๊ายบายครับคลิปหน้าผมจะมาทำจะคลิปหน้าผมจะมาทำชุดเดดพูลนะผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมบ๊ายบายครับ